สภาความคิด
ช่วงที่สองของสภาความคิดวันนี้ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ดำเนินรายการครับ เรื่องสนทนาในช่วงนี้ ทบทวนมติแลนด์บริดจ์ชุมพรระนอง สภาความคิดเรียนเชิญคุณสมบูรณ์คำแหง ประธานคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชน สนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณสมบูรณ์ครับ
ชาญวิทย์และท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ โครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองมันมีปัญหาอะไรครับคุณสมบูรณ์ครับ
เอ่อโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองเอ่อเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับถ้าเราติดตามข่าวที่ท่านนายกได้เดินทางก่อนก่อนที่ท่านจะเดินทางไปประเทศจีนนะครับเอ่อได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ผมจำวันที่ไม่ได้น่าจะเป็นวันที่สิบสิบหกนะ
ครับ
ครับซึ่งก็
ฮะ
ในในในที่ประชุมก็ได้ โดยกระทรวงคมนาคมนะครับได้นำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็ ก็ได้มีมติรับทราบโครงการนะครับแล้วก็ มีการมีการนำเสนอว่าก็ ให้นำโครงการนี้ไป นำเสนอ ให้กับนักลงทุนต่างประเทศหรือว่าทำเป็นรถโชว์อะไรพวกนี้ครับเพื่อ ให้เข้ามาร่วมทุนในการดำเนินการโครงการนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งวันจันทร์ที่ท่านนายกได้เดินทางไป
ครับ
ประเทศจีนนะฮะท่านก็ได้ present โครงการแลนด์บริดจ์นะฮะให้กับรัฐบาลจีนรวมถึงนักลงทุนของประเทศจีนนะครับเพื่อให้ มีความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นนะโดยโดยอ้างว่าไอ้
ฮะ
ก็จะมีปัจจัย เสริมที่จะ โดยเฉพาะโครงการนี้นะฮะก็น่าน่าจะเป็นปัจจัยเอื้อที่จะทำให้เกิดความน่าสนใจในการมาลงทุนประเทศไทยมากขึ้นนะครับครับ
ฮะ ที่ที่ผ่านมาเห็นเคยมีข่าวเรื่องของชาวบ้านห่วงกังวลปัญหาจากโครงการนี้กันมาอยู่บ้าง โดยสรุปรวมมันเป็นยังไงบ้างครับคุณสมบูรณ์ครับ
เอ่อ ที่จริงแลนด์บริดจ์ ที่พื้นที่ระนองชุมพรเนี่ย ผมอาจจะเคยเล่าในรายการสักครั้งหนึ่งว่ามันมันมันมีพัฒนาการมาจาก โครงการแลนด์บริดจ์เดิมที่เคยที่ที่รัฐบาลชุดก่อนหน้านี้ครับชุดชุดของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเคยพยายามขับเคลื่อนอยู่ที่จังหวัดสตูลแล้วก็สงขลานะครับก็จะสร้างท่าเรือน้ำลึกปากบาลาแล้วก็ที่สวนกงนะแล้วก็ในที่สุด
ครับ
พื้นที่ตรงนั้นก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับแล้วก็ รัฐบาลปลายรัฐบาลประยุทธ์นะครับโดย โดยพรรคภูมิใจไทยนะฮะในยุคนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะปัดฝุ่นโครงการนี้แล้วก็ขยับพื้นที่ ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยขึ้นมาที่จังหวัดระนองและก็จังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็
ฮะ
พอมาพอมาในช่วงต้นของรัฐบาล ของพรรคเพื่อไทยนะซึ่งก็มีพรรคภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลด้วยนะก็ประกาศเดินหน้าโครงการนี้อย่างเต็มที่นะซึ่งก่อนหน้านี้ตามที่คุณชาญวิทย์ได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่าจริงๆก็มีความห่วงกังวล ในเรื่องของ แหล่งทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแหล่งท่องเที่ยวนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เป็นสิ่งที่กระทบ อย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่นะซึ่งน่าจะมีสามโครงการใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับหนึ่งก็คือท่าเรือน้ำลึกฝั่งจังหวัดระนองนะซึ่งก็จะ
ฮะ
โฟกัสพื้นที่การก่อสร้างไปที่อ่าวอ่างนะที่ตำบลราชกรูดในเขตอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่จังหวัดชุมพรนะฮะ
ฮะ
จุดก่อสร้างก็จะอยู่ที่แหลมลิ่วนะฮะในอำเภอหลังสวนที่จังหวัดชุมพรนะครับแต่ว่า
ฮะ
ระหว่างระหว่างหัวท้ายของท่าเรือทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะมีการ สร้าง เส้นทางรถไฟเบื้องต้นก็จะเป็นรางคู่นะฮะพาดผ่านสองจังหวัดนี้นะฮะโดยเฉพาะผ่าน พื้นที่ของอำเภอพะโต๊ะนะฮะ แล้วก็อำเภอตะโกนะฮะแล้วก็อำเภอเมืองของจังหวัดระนองนะครับซึ่งตลอดเส้นทางกว่า
ฮะ
เก้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยฮะที่จะเป็นเป็นเส้นทางรถไฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทั้งชุมชนนะเป็นเป็นที่ทำกินนะเป็นสวนสวนผลไม้นะของพี่น้องที่จังหวัดชุมพรที่ที่จังหวัดระนองซึ่งเราก็รู้กันดีว่าที่นั่นก็จะมีทั้งทุเรียน มังคุดและผลและสวนผลไม้อื่นๆอยู่ในพื้นที่นะซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็น ผลกระทบเบื้องต้นแน่ๆที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องนะครับหมายถึงว่าพื้นที่ท่าเรือที่จะอาจจะต้องเวนคืนที่ดินที่ริมทะเลนะประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ไร่นะทั้งสองฝั่งนะแล้วก็
ฮะ
ตลอดเส้นทางรถไฟที่อาจจะต้องเวนคืนที่ดินด้วยแล้วก็ ชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่เรื่องเรื่องกรรมการไอเรื่องกรรมการเรื่องกรรมการไอเรื่องกรรมสิทธิ์นะที่
ฮะ
การคุ้มครองที่ดินซึ่งก็ยังไม่ยังมีปัญหากันอยู่บ้างในบางในบางรายเนี่ยเขาเขาก็มีความกังวลในเรื่องนี้นะว่า ถ้า มีโครงการเกิดขึ้นในพื้นที่ในที่ทำกินของเขาเหล่านั้นนะเขาจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนจะไม่อาจหลีกเลี่ยงอะไรพวกนี้ครับนี่คือ ผลกระทบเบื้องต้นที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องแน่นอนครับครับ
แล้วก็มีข่าวว่านักการเมืองก็อยากจะสนับสนุนเรื่องนี้ ซึ่งก็จะบอกว่าคนที่ค้านไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยอย่างนั้นใช่ไหม
ครับอันนี้ก็จะเป็นวาทกรรมปกตินะแต่ว่าผมคิดว่ากรณีของ การออกมาคัดค้านโครงการในในปัจจุบันเนี่ยของ ที่ระนองกับชุมพรเนี่ยผมคิดว่าหลักๆก็จะเป็นคนในพื้นที่เป็นหลักนะแต่ว่าโอเคแหละ
ฮะ
อาจจะส่วนหนึ่งอาจจะมีการเชิญชวนผู้รู้นักวิชาการหรือคนที่เคยมีประสบการณ์กับเรื่องนี้นะเชิญกันไปให้ข้อมูลให้ให้ความรู้กับพี่น้องในพื้นที่ว่าตกลงโครงการแลนด์บริดจ์พวกเนี้ยมันเอ่อมันคืออะไรกันแน่อะไรพวกนี้ครับซึ่งเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า เวลาการให้ข้อมูลของภาคราชการหรือว่ากับกับฝ่ายที่เขาสนับสนุนเนี่ยเขาก็จะเลือกให้ข้อมูลเฉพาะ ด้านที่เขาอยากจะให้นะโดย
ที่เป็นประโยชน์
โดยเฉพาะการบอกว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ดี
อ่า ของดี
จะสร้างการ
อ่า
จะสร้างการพัฒนาทำให้จังหวัด ระนองและชุมพรมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นทำให้ประเทศมีรายได้เพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นข้อมูลอีกมุมหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าชาวบ้านเองเขาก็อยากรู้ว่าไอ้ข้อเท็จจริงที่มากไปกว่านั้นคืออะไรซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าก็ก็มีกลุ่มนักวิชาการอิสระกลุ่มหนึ่งนะเขาก็ศึกษาเรื่องพวกนี้เหมือนกันว่าไอ้
อ่า
ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องแน่นอนเนี่ยมันมันคืออะไรบ้างนะครับเพราะว่าไอ้ตัวแลนด์บริดจ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แค่สองสามโครงการที่ผม
ฮะ
กล่าวถึงเท่านั้นนะ เราอาจจะไปดูแค่เฉพาะตัวท่าเรือเนี่ย สมมุติถ้าบอกว่า จะต้องมีการสร้างท่าเรือทั้งสองฝั่งเนี่ยสิ่งที่มันจะกระทบแน่ๆก็คือการเวนคืนที่ดินในบริเวณนั้นสองก็คือการ
ฮะ
ใช้ทั้งหินและทราย ไป สร้างพื้นที่ถมทะเลกันนะครับซึ่ง
ฮะ
อันนี้ก็จะรวมไปถึงเรื่องของการต้องไปสัมปทานแหล่งหินไประเบิดภูเขาในบริเวณนั้นเพื่อมาถมทะเลเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งอะไรพวกนี้การการไปขุดแหล่งทรายนะเพื่อเอามาถมเป็นท่าเรือเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบที่จะเป็นรายละเอียดอื่นๆที่ไม่ถูกกล่าวถึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่คนภายนอกหรือว่านักวิชาการอิสระที่เขามีความรู้ในเรื่องนี้อีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาไปให้ข้อมูลให้ความรู้กับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยผมผมคิดว่านี่คือสิ่งจำเป็นเพราะเราไม่สามารถที่จะหาข้อมูลเหล่านี้ได้จาก
ฮะ
จากระบบนะจาก หน่วยงานหรือจากเวที เวทีที่หน่วยงานราชการเขาจัดขึ้นมาเองนะอันนี้ต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะจึง
ฮะ
กลายเป็นว่าเวลามีคนต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดไปให้ข้อมูลเนี่ยก็จะถูกวาทกรรมแบบนี้แหละครับว่า คนนอกออกมาคัดค้านคนในพื้นที่ไม่มีอะไรพวกนี้ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อกล่าวหาที่ ไม่ค่อยคำนึงถึงความเป็นจริงเท่าไหร่แล้วก็ทำให้ความทุกข์ร้อนของคนในพื้นที่จริงๆเนี่ยมันถูกกลบไปนะครับ
ฮะ ขณะเดียวกันมันก็มีประเด็นว่าเขาจะมาใช้จริงๆเหรอ ผู้ที่จะทำธุรกิจเรื่องการขนส่ง จะมาใช้พื้นที่นี้ที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองฟากทะเลนี้จริงหรือนี่ก็เป็นประเด็นอยู่ด้วยใช่ไหมครับคุณสมบูรณ์ครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆเรื่องนี้ต้อง เอ่อเป็นรายละเอียดที่ที่ต้องอธิบายกันพอสมควรนะคือวันนี้เนี่ย
ฮะ
คนที่หนุนเนี่ยเขาก็คิดไปไกลแล้วว่าโครงการนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับจังหวัดระนองและก็จังหวัดชุมพรนะฮะผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าเรื่องแลนบริดจ์นะฮะมันเป็นวิธีการหนึ่งนะครับในการภายใต้ยุทธศาสตร์ใหญ่ที่ต้องการที่จะเชื่อม
ฮะ
การคมนาคมด้วยระบบโลจิสติกส์ระหว่าง ทะเลทั้งสองฝั่งทั้งสองมหาสมุทรนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกกับ
ครับ
อันดามันเข้าด้วยกันนะครับ
ฮะ
มหาสมุทรอินเดียนะก็คือฝั่งอันดามัน
ฮะฮะ
แล้วก็ฝั่งอ่าวไทยที่มหาสมุทรแปซิฟิกนะซึ่งก็ถ้าเราตามที่ท่านนายกเศรษฐาได้วาดแผนที่ให้กับนักธุรกิจจีนดูครับ ก็เสมือนว่าต้องการเชื่อมทะเลทั้งสองฝั่งนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในวิธีการเชื่อมทะเลทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมีสองวิธีนะตอนนี้นะครับหนึ่งก็คือแบบแบบที่เราแบบที่เรากำลังพูดถึงก็คือการทำสะพานเชื่อมโดยสร้างท่าเรือขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่งนะแล้วก็มี
ฮะ แลนบริดจ์ ครับ
สร้างทางรถไฟเพื่อลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์ผ่านรางรถไฟนะอันนี้ก็เรียกว่าแลนบริดจ์นะแลนบริดจ์หรือเป็นสะพานเชื่อมเศรษฐกิจซึ่ง
ฮะ
ขนสินค้าผ่านทางบกนะ กับอีกวิธีหนึ่งนะก็เป็นวิธีที่ประเทศจีนเนี่ยเขาพยายามที่จะ ผลักดันให้เกิดขึ้นก็คือการขุดคลองในประเทศไทยนะ
ฮะ
อันนี้ถ้าเราย้อนไปวัย้อนไปไปประวัติศาสตร์ในทางการเมืองจีน ผมอาจจะนับรวมก่อนก่อนประธานาธิบดีเซินจี้ผิงนะครับก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ย ได้ประเทศจีนเองเนี่ยเขาได้มีดำรินะว่าเขา เขาอยากจะสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการศึกษาเรื่องของการ ขุดคลองกระนะครับซึ่งซึ่งตอนนั้นพื้นที่ก็ยังยังยังเป็นที่คอคอดกระที่
ครับ
อำเภอกระบุรีจังหวัดจังหวัดระนองนะฮะซึ่งในในในยุคนั้นเนี่ยผมผมผมคิดว่าจีนเนี่ยก็มีเหตุผลสองประการนะครับ
ใช่
หนึ่งก็คือ จีนเนี่ยเขาเขาเขาไม่มี เอ่อ เขาไม่มีสถานภาพในเรื่องทางการเมืองในการที่จะ เอ่อ ที่ท่าเรือที่ที่ที่ช่องแคบมะละกาที่สิงคโปร์นะครับซึ่ง
ครับ
เราก็ทราบกันว่าที่สิงคโปร์เนี่ยที่จริงคนที่ จับมือกันอย่างหนาแน่นกับสิงคโปร์ก็จะเป็น ทางอเมริกาใช่ไหมครับทางสหรัฐอเมริกาซึ่งจีนเนี่ยเป็นพี่ใหญ่พี่เบิ้มที่อยู่ใน
ฮะ
ทวีปเอเชียเนี่ยก็แทบไม่ไม่มี power ในเรื่องพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จีนคิดก็คือว่าเขาเขาก็อยากมีพื้นที่เส้นทางเดินเรือ เส้นใหม่นะซึ่งเขาก็เล็งมาที่ประเทศไทยนะเขาเขาเขาก็อยากให้ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะขุดคลองได้นะครับแต่ว่ายุคนั้นก็ยังเป็นคลองป่าอยู่นะครับ แต่ว่าความความพยายามในครั้งนั้นของจีนเนี่ยก็ไม่เป็นผลนะแต่ว่าหลังจากนั้นปัจจุบันเนี่ยประธานาธิบดีเซินจี้ผิงเนี่ยเขาก็มีการ
ฮะ
ประกาศนโยบาย One Belt One Road ซึ่งก็คือการพัฒนาเส้นทางสายไหมที่เป็นเส้นทางขนส่งคมนาคมในระดับภูมิภาคระดับโลกเนี่ย
ครับ
รัฐบาลชุดนี้เขาก็ตั้งกองทุนขึ้นมากองทุนนะเขาก็พยายามที่จะ เข้ามาศึกษาเรื่องของเส้นทางการขุดคลองที่นอกเหนือจากคลองกระนะเพราะเขารู้ว่าเส้นคลองกระเนี่ยก็น่าจะขุดยากนะครับ เอ่อสักประมาณเมื่อไม่สักสิบปีที่ผ่านมานะไอ้กองทุนวันเววันโรดได้มีการ จับไม้จับมือกับกลุ่มนักธุรกิจ จีนที่อยู่ในประเทศไทยนะแล้วก็ได้
ฮะ
ได้งบประมาณมาก้อนหนึ่งนะที่ทางจีนก็ให้มาแล้วก็มาทำการศึกษาอย่างเป็นระบบเลยนะครับ มีการสำรวจศึกษาเส้นทางที่เหมาะสมในการขุดคลองนะแล้วก็ มีการศึกษา ทั้งในเชิง ระบบนิเวศนะการขึ้นลงของน้ำความความเหลื่อมความต่างของของระดับน้ำระหว่างสองฝั่งอะไรพวกนี้นะครับศึกษาแม้กระทั่งในมิติของสังคมนะเขาสำรวจหมดเลยว่าไอ้เส้นทางที่เขาจะใช้ขุดคลองเนี่ยนะซึ่ง
ฮะ ครับ
เขาเขามาที่เส้น เส้นภาคใต้ตอนกลางนะครับ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราชพัทลุงและก็สงขลานะครับซึ่งเส้นทางนี้เขาได้มีการสำรวจว่ามันจะผ่านตำบลอะไรบ้างหมู่บ้านอะไรบ้างนะฮะซึ่งอันนี้นะฮะ
ฮะ
จีนทำเรื่องนี้สำเร็จนะเขามีการศึกษาข้อมูลเอาไว้อย่างอย่างอย่างละเอียดครบถ้วนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องยืนยันชัดเจนได้นะครับว่าประเทศจีนจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องแลนด์บริดจ์เลยนะเขาสนใจเรื่อง
ฮะ
เขาอยากได้คลองที่เรือมันสามารถวิ่งผ่านได้มากกว่านะอันนี้คือเหตุผลในทางธุรกิจนะครับแต่อีกเหตุผลหนึ่งของจีนเนี่ยถ้าเราสาวลึกไปกว่านั้นเนี่ยจีนเขา
ความมั่นคง
คำนึงถึงความมั่นคงในภูมิภาคด้วยนะ ในกับในเรื่องการทหารด้วยนะครับเพราะว่า
ฮะ ฮะ
เขาเขาเขาคาดการณ์ว่าเอ้ถ้าเกิดมันเกิดสงครามขึ้นมาในในภูมิภาคเนี่ย ในขณะในขณะที่ท่าเรือที่สิงคโปร์ที่ช่องแคบมะละกาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ มีพื้นที่ทางการเมืองหรือกลุ่มสภาพได้เนี่ยเขาก็ต้องมีเส้นทางใหม่ที่เขาสามารถ control ได้นะเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้ของประเทศไทยก็เป็นเส้นทางที่เขาเลือกนะผมคิดว่าการการศึกษาของจีนการเอาจริงเอาจังของจีนไม่ไม่ได้เป็นเรื่องเกินบ่ากว่าแรงของความเป็นจีนในปัจจุบันเลยฮะปัจจุบันจีนเนี่ยเขามีเทคมีเทคโนโลยีเขามีความพร้อมและเขาเขามีงบประมาณสูงมากนะที่เหลือคือเขายังไม่สามารถที่จะผลักดันให้รัฐบาลไทยเนี่ยยอมรับโครงการนี้อย่างจริงๆจังๆนะเขาทำได้ดีที่สุดก็แค่
ฮะ ฮะ ครับ
สนับสนุนให้มีการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาพรรคหนึ่งนะในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการส่งผู้สมัครด้วยนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ยังไม่มีการได้ผู้สมัครนะครับแล้วก็เขาสามารถทำได้ดีที่สุดก็คือ
ฮะ ครับ ยังไม่ได้สส ฮะ
ในรัฐบาล
ฮะ
ในตอนรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเขาสามารถผลักดันให้มีการตั้งกรรมาธิการคลองไทยขึ้นมาแล้วก็ทำให้มีการศึกษาเรื่องคลองไทยในระบบรัฐสภาขึ้นมาได้หนึ่งฉบับนะแต่ว่าเอกสารฉบับนี้ก็ไม่ผ่านที่ประชุมนะครับผมคิดว่านี่คือสิ่งที่จีนเขายังพยายามอยู่เพราะฉะนั้นการที่ผมพูดถึงเรื่องพวกนี้นะผมกำลังจะบอกกับนายกเศรษฐาว่าการที่นายกไปนำเสนอเรื่องแลนด์บริดจ์กับประเทศจีนเนี่ย
ฮะ
ผมคิดว่า นายกท่านท่านอาจจะทราบหรือไม่ทราบก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยเขาอยากได้คลองมากกว่าเลนบริดจ์แน่นอนเพราะว่าเขารู้ดีว่าเลนบริดจ์มันมันไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องของทางเศรษฐกิจได้จริงแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ยึดกลุ่มสภาพพื้นที่ในเรื่องของการคมนาคมหรือเรื่องของความมั่นคงในภูมิภาคได้จริงนะอันนี้ต่างหากนะครับที่เป็นเป็นประเด็นใหญ่ของรัฐบาลไทยนะว่าตอนนี้เราเองก็อีหลักอีเหลื่อนะฮะอยู่ระหว่างวิธีการว่าจะทำเป็นเลนบริดจ์ดีหรือว่าจะทำเป็นคลองไทยตามที่จีนเขาต้องการดีซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องศึกษากันอีกนานนะ
ฮะ
จึงจึงคิดว่าการการที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาไปนำเสนอกับรัฐบาลจีนกับนักธุรกิจจีนเสมือนมั่นใจว่า
อ๋อ
ประเทศไทยจะเดินหน้าทำเลนบริดจ์แน่นอนในขณะที่ผล การศึกษา ในโครงการนี้นะยังอยู่ระหว่างการศึกษานะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นหัวหรือก้อยนะแต่ว่าตัวผู้นำรัฐบาลเองก็ไปไปนำเสนอไปแล้วว่าโครงการนี้จะถูกสร้างขึ้นแน่นอนโดยไม่ได้สนใจเรื่องของ งานศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่เลยครับ
ที่มีการแถลงข่าวกันไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงเรื่องของ ขั้นตอนกระบวนการที่ยังทำไม่ครบถ้วนด้วยใช่ไหมครับคุณสมบูรณ์ครับ
ใช่ครับ อันนี้คือเหตุผลที่ผมพูดถึงเลยว่าในขณะที่กระบวนการศึกษาเอ่ออยู่ระหว่างการดำเนินการนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับความจริงอย่างนี้นะครับว่า เอ่อกระบวนการมีการมีการดำเนินการอย่างรวดเร็วและก็รวบรัดจริงๆนะ วันนี้เนี่ยผมคิดว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาสับสนมากเลยว่าการจัดเวทีแต่ละเวทีของ
ฮะ
ของของฝ่ายรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสนขเองหรือว่าการรถไฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันคือเวทีอะไรกันแน่นะ ผมผมว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะตามเรื่องนี้กันไม่ได้ทันนะเสมือนว่ารัฐบาลกำลังอนุมัติโครงการศึกษาเอ่อคราวเดียวสามโครงการรวดนะหนึ่งก็คือโครงการท่าเรือแหลมริ่วนะโครงการท่าเรือ
ฮะ
ที่อ่าวอ่างแล้วก็โครงการรถไฟที่จะเชื่อมทั้งสองท่าเรือนะนั่นหมายความว่า
ฮะ
ถ้ากระบวนการมันเร่งรัด แบบนี้นะครับโดยไม่ได้สนใจเรื่องของการ เปิดพื้นที่รับฟังกลุ่มเป้าหมายที่เขาได้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ยผมคิดว่านี่ก็จะเป็นจุดอ่อนของของของโครงการนะซึ่งเราก็พยายามเรียกร้องว่าเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ใช้งบประมาณมหาศาลมากและก็ ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่จะรับผลกระทบ ค่อนข้างหนักนะในทุกมิตินะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเรื่องสังคมว่าทำวิถีชีวิตที่อาจจะเปลี่ยนไปอะไรพวกนี้ครับเพราะเพราะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในข้อเสนอที่พี่น้องพยายามเรียกร้องคือว่ารัฐบาลควรจะต้องรอบคอบในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมจริงๆและที่สำคัญก็คือการประเมินความเป็นไปได้ของโครงการเหมือนที่ผมพยายาม
ฮะ
<coughs> อ้างอ้างถึงนะครับว่า ตกลงวิธีการที่จะเชื่อมทะเลทั้งสองฝั่งเนี่ย ด้วยวิธีการเดินบริดจ์หรือว่าการขุดคลองเนี่ย รัฐบาลไทยเนี่ยจะเอายังไงกันแน่ รวมถึง
ฮะ
อาจจะไม่ขุดก็ได้หรืออาจจะไม่สร้างแลนด์บริดจ์ก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะพัฒนาประเทศภายใต้พื้นฐานศักยภาพที่เรามีอยู่จริงได้ยังไงซึ่งผมคิดว่าอันนี้คือความเป็นจริงที่เรามีอยู่ในวันนี้นะเพราะเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็ยังเป็นโครงการที่อาจจะต้องใช้เวลาและก็ให้เวลากับการศึกษาให้มากนะฮะอย่าเพิ่งเร่งรีบที่จะไป
ฮะ
present ไปนำเสนอว่ารัฐบาลสร้างแน่เอาแน่แล้วก็เชิญชวนนักลงทุนจากต่างประเทศให้มาลงทุนนะครับ
ขอสั้นๆปิดท้ายว่า ท่านผู้ฟังอาจจะไม่ได้รู้ถึงชุมพรระนองพื้นที่นั้นเลยเนี่ยน่าจะคิดยังไงกับประเด็นปัญหาแบบนี้ครับคุณสมบูรณ์ครับ
ผมคิดว่าคนในพื้นที่ทั้งสองจังหวัดตอนนี้นะฮะอาจจะต้อง เอ่อ ค้นหาข้อมูลให้เยอะนะฮะแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับกับโครงการนี้ให้ดีนะเวลาเราพูดว่า คนในพื้นที่จะดีขึ้นเศรษฐกิจใน ในสองจังหวัดนี้จะดีขึ้นนะคนในพื้นที่จะได้ประโยชน์เราต้องไปดูนะครับว่าในข้อเท็จจริงโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะ
ฮะ
แรงงานที่จะต้องมาทำงานสมมติว่าโครงการมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยสำเร็จจริงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานเฉพาะทางนะครับมันไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะไปทำงานที่นี่ก็ได้นะแล้วก็
ฮะ ฮะ ฮะ
ธุรกิจก็จะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ผมเชื่อว่าคนที่จะได้ประโยชน์ก็น่าจะเป็นกลุ่มทุนขนาดใหญ่เท่านั้นนะคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ทำหน้าที่อย่างเดียวก็คือเสียสละนะคุณจะต้องเสียสละที่จะ
อืม
ยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ยอมสูญเสียฐานทรัพยากรของตนเองยอมสูญเสียสังคมวัฒนธรรมที่ตนเองเคยมีอยู่นะแต่ว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น กลุ่มทุนใหญ่ๆนะในระหว่างการก่อสร้างแน่นอนฮะคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มนักการเมืองที่อาจจะมีผลประโยชน์จากจากงบประมาณในการก่อสร้าง
ฮะ
ตัดส่วนตัดเปอร์เซ็นต์กันนะแล้วก็ สุดท้ายนะผมคิดว่า ประชาชนคน คน คนธรรมดาตัวเล็กตัวน้อยนะ ก็จะเป็นคนที่แค่นั่งดูโครงการนี้ตาปริบๆนะแล้วคนที่ได้ประโยชน์จริงๆก็คงไม่ใช่คนในพื้นที่แน่นอนนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องศึกษากันไม่ต้องเชื่อสิ่งสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนะแต่ผมผมคิดว่าคนระนองและคนชุมพรจะต้องตั้งกลุ่มกันศึกษาเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้โครงการนี้ให้ถ่องแท้นะแล้วก็จะจะได้แสดงท่าทีของตัวเองอย่างชัดเจนว่าเราพร้อมที่จะสูญเสียสิ่งที่เรามีอยู่ในเวลาในเวลานี้หรือไม่นะเรื่องของศักยภาพในพื้นที่นะเรื่องของฐานทรัพยากรที่อาจจะต้องสูญเสียไปครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณสมบูรณ์ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณสมบูรณ์คำแหงประธานคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชน ทบทวนมติแลนด์บริดจ์ ชุมพรระนอง ช่วงหน้าล็อกคอตีข่าว ช่วงนี้สภาความคิด ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สภาความคิด